สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันแก้วตาปริศวงศ์นะคะ และนี่คือรายการจากรากสู่เราค่ะ ชุดจังหวัดจันทบุรีและบ้านเมืองภาคตะวันออกนะคะ รายการประวัติศาสตร์สังคมที่จะนำคุณผู้ชมย้อนกลับไปเรียนรู้และทำความเข้าใจ บ้านเมืองสังคมผู้คนในอดีต เพื่อที่จะเข้าใจตัวเราและบ้านเมืองของเราในปัจจุบันค่ะ และวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ พื้นที่ที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะก็คืออำเภอสัตหีบค่ะ เมื่อพูดถึงสัตหีบนะคะ หลายๆคนก็คงจะนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ อย่างเช่นชายหาดและทะเลที่มีความสวยงาม สะอาดและอุดมสมบูรณ์มากกว่าสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ในจังหวัดเดียวกันค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะเมื่อพูดถึงสัตหีบหลายๆคนก็คงจะนึกถึงทหารเรือนะคะ เพราะว่าเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าที่นี่เป็นที่ตั้งของฐานทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ และนี่ก็ยังเป็นที่มาของความสวยงามความอุดมสมบูรณ์และความสะอาดของท้องทะเลและชายหาดที่นี่ด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานของกองทัพเรือและฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ บ้านเมืองสัตหีบในอดีตนั้นเป็นอย่างไร ทำไมทะเลในพื้นที่ฝั่งตะวันออกแห่งนี้นะคะจึงมีความสำคัญ วันนี้เราไปเรียนรู้เรื่องราวในอดีตของบ้านเมือง ผู้คนสังคม รวมทั้งเรื่องราวการเติบโตของเมือง กว่าที่จะมาเป็นเมืองแห่งฐานทัพเรือสัตหีบ ในรายการจากรากสู่เราวันนี้ค่ะ สัตหีบเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองชลบุรีประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตรค่ะ ตำบลสัตหีบในอดีตนั้นนะคะ มีภูมิศาสตร์ที่เป็นป่ารก และไม่เหมาะที่จะตั้งเป็นที่อยู่ที่ทำกินนะคะ และก็ยังมีไข้ป่าชุกชุมอีกด้วยค่ะ และมีชาวบ้านนะคะ อาศัยอยู่บ้างก็เป็นชุมชนเล็กๆนะคะ เป็นชุมชนประมง ซึ่งก็คือตลาดสัตหีบในปัจจุบันนั่นเองค่ะอาจจะมีบ้านเรือนผู้คนอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากนักนะคะ ส่วนเรื่องของการคมนาคมนั้นก็ใช้ทางเรือค่ะ ก็คือเรือใบและเรือเมนะคะ ส่วนการคมนาคมทางบกก็มีแต่ทางเกวียนเท่านั้นค่ะ
คือบริเวณอ่าวไทยนะคะเขาเรียกว่าอ่าวกอไก่ใช่ไหมคะด้านในเนี่ยมันจะเป็นรูปคล้ายๆกอไก่ตรงปลายกอไก่นะด้านด้านขวามือเนี่ยมันคือตัวแหลมในสมัยโบราณเนี่ยเราใช้วิธีการเดินเรือเลียบชายฝั่งบริเวณนี้ก็เป็นจุดสำคัญเพราะว่ามันจะเป็นบริเวณที่มีคลื่นลมแรงช่วงฤดูมรสุมนะคะเขตที่เรียกว่าสัตหีบแล้วก็มีเกาะอยู่อีกหลายเกาะตรงช่องนั้นน่ะตรงบริเวณนั้นเรียกว่าช่องแสมสารก็จะเป็นช่องเขาแล้วก็เป็นเกาะอีกตั้งจำนวนมากซึ่งตรงนี้มัน มีข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นชื่อ นะของบริเวณที่เรียกว่าสัตหีบสัตตะเนี่ยก็เป็นทางภาษาทางบาลีสันสกฤตนะคะที่แปลว่าเจ็ดเนี่ยนะคะแล้วก็ตัวหีบเนี่ยนะก็อาจจะ แปลมีความหมายได้ว่ามันเป็นที่กำบัง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เกาะอยู่ตรงนั้นนะบริเวณนั้นตั้ง เจ็ดแปด เกาะหรือว่ามากกว่านั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดซึ่งเรียกว่าเป็นพื้นที่กำบังลมอย่างดีบริเวณนั้นจะเป็นพื้นที่ซึ่งรู้กันว่าเป็นพื้นที่คลื่นลมแรงและเรือจะจมมากที่สุดในกลุ่มนั้นนะตั้งแต่เกาะสีชังไล่ลงมานะเกาะครามนะลงมาจนถึงแสมสารเนี่ยเรือจมในบริเวณนี้นะมันมีเรือเก่าตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะก็เป็นเรือในสมัยราชวงศ์หมิงนะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าหรือว่าของในเรือเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่อนข้างที่จะเห็นชัดนะคะว่ามันบรรทุกสินค้าอย่างไรแบบไหนบ้างนะคะแล้วของเหล่านี้แน่นอนละพุ่งมุ่งหน้าไปที่กรุงศรีอยุธยา นะคะโดยการใช้เกาะสีชังเป็นเป็นจุดพักก่อนที่จะตัด ข้ามอ่าวเข้าสู่ปากน้ำแล้วก็ไปรอที่ปากน้ำเพื่อจะนำร่องเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาอีกรอบหนึ่งเส้นทางเหล่านี้นะคะมันอยู่ในเส้นทางการเดินเรือสำคัญทั้งนั้นแหละ
ในอดีตนะคะพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออกนอกจากจะเป็นเส้นทางที่สำคัญทางการค้าแล้วนะคะยังมีความสำคัญทางด้านยุทธศาสตร์การทหารอีกด้วยค่ะโดยเฉพาะในสมัยกรุงธนบุรีนะคะที่เมืองหลวงอยู่ใกล้กับปากแม่น้ำมากกว่าสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ
ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินจึงได้ส่งพระยาจักรีแขกเชื้อสายมุสลิมสุลต่านสุไลมานมาเป็นเจ้าเมืองชลบุรีเพื่อควบคุมเส้นทางการรบทางเรือระหว่างภูมิภาคเพื่อที่จะป้องกันการทำสงครามกับยวน
และในสมัยรัชกาลที่สามนะคะก็ได้รับความสำคัญมากขึ้นค่ะเพราะว่ามีสงครามอานามสยามยุทธกับยวนนะคะซึ่งเป็นสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่สามชัดเจนเลยพอเราไปรบมาแพ้มาเนี่ยเราก็กลับมาปรับปรุงกองทัพเรือโดย พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ยนะคะแล้วก็มีการต่อเรือ นะโดยเฉพาะข้อมูลที่ปรากฏมาก็คือการเตรียมการต่อเรือเนี่ยที่อู่ต่อเรือสยามที่จันทบูรณ์เนี่ยนะคะ ก็มีการเรียนรู้เรื่องของการต่อเรือที่เรียนรู้จากทางยวนแล้วก็สมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยช่วงเนี่ยนะคะท่านก็ไปเรียนรู้ที่สิงคโปร์นะก็ดูจากฝรั่งมาแล้วเราก็มาเริ่มต่อเรือแบบฝรั่งได้แล้วก็ย้ายจากจันทบุรีเนี่ยเข้ามาต่อเรืออยู่ที่กรุงเทพด้วยซ้ำไป
สมัยนั้นก็เริ่มมีการสร้างเรือกำปั่นก็คือเรือใบขนาดอาจจะไม่ไม่ใหญ่นะแล้วก็มีการติดตั้งปืนใหญ่ภายในเรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือไม้ปืนใหญ่ก็จะเป็นประเภทที่บรรจุกระสุนจากปากกระบอก ในสมัยของรัชกาลที่สี่ที่เริ่มมีปรากฏก็คือท่านทรงได้มีการพัฒนาในยุคนั้นก็เริ่มมีการนำเรือกลไฟเข้ามาใช้งานในกำลังทหารในช่วงนั้นก็ทางด้านกิจการทหารเรือท่านก็ทรงแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือทหารเรือวังหลวง อีกส่วนหนึ่งก็คือทหารเรือวังหน้าเป็นส่วนที่ขึ้นตรงกับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้า
รัชกาลที่ห้ามาเกิดมีปัญหาอยู่กับฝรั่งเศสเนี่ยเห็นเลยว่าโอ้โหฝรั่งเศสไปละ นะเพราะว่าเขาทันสมัยกว่า นะทั้งเรื่องของเครื่องมือการรบ อาวุธแล้วก็เรือรบ นะเราเราก็เริ่มที่จะสั่งเรือเหมือนว่าต่อเรือเหล็กขึ้นมา แต่ว่าผู้บัญชาการ เริ่มที่จะทำให้มันเป็นกองทัพเรือขึ้นมาเนี่ยก็คือนายพลริชลิว
เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เสด็จประพาสเมืองจันทบุรีในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ทรงได้พบโจรสลัดที่ปากช่องแสมสารสัตหีบ จึงทรงสนพระทัยแก้ไขปัญหานี้เป็นอย่างมาก ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด จึงโปรดเกล้าให้พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์เสด็จออกไปจัดตั้งสถานีทหารเรือตามตำบลต่างๆ แถบชายฝั่งทะเล
หลังจากนั้นในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นะคะ แม้ว่าสัตหีบจะยังทุรกันดารมากอยู่ แต่ก็เริ่มมีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยนะคะ มีบ้านเรือนเป็นชุมชนมากขึ้นนะคะ พร้อมๆกับการกลับมาบ้านเกิดของเกจิอาจารย์ ผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้า นั่นก็คือหลวงพ่ออีหรือพระครูวรเวทมุนี ผู้ที่ก่อตั้งวัดสัตหีบขึ้นมา เพื่อให้เป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านนะคะ จึงทำให้วัดสัตหีบแห่งนี้นะคะ เป็นศูนย์รวมของชุมชนชาวสัตหีบ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ที่ดินของวัดสัตหีบโยมพ่อกับโยมแม่ของหลวงปู่อีเนี่ย ได้ถวายไว้ให้กับหลวงปู่หลวงปู่ก็ต้องการที่จะมาพัฒนาบ้านเกิด ในสมัยหลวงปู่อีนะครับ
ค่ะ
ชุมชนต้องการที่พึ่งนะก็มาเข้ามายังวัดแล้วก็ต้องการกำลังใจมาหาหลวงปู่บ้างมาพรมน้ำมนต์บ้าง นะแล้วก็ มาพบปะพูดคุยใครที่เป็นป่วยอะไรก็มาให้หลวงปู่รักษาเปรียบเสมือนคลินิกเล็กๆสิ่งที่ยืนยันได้ก็คือเรื่องของตำรายาก็ดี หินบดยางก็ดี
ถ้าตามตำนานเนี่ยก็จะมีประชาชนหรือพี่น้องคนสัตหีบจะเห็นช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองมีการมาทิ้งระเบิดในพื้นที่ ก็จะเห็นว่าเป็นรูปหลวงปู่ท่านออกมายืนโบกเพราะงั้นจะไม่มีลูกระเบิดตกในเขตสัตหีบเลยก็อาจจะไปผลักไปตกในทะเลอะไรก็เป็นความเชื่อ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นวัตถุมงคลซึ่งเป็นตำนานนะครับของวัดสัตหีบก็คือปลัดขิกที่ใครก็ต้องมาขอเป็นความเชื่อเชื่อถือที่เราก็เชื่อกันมาแล้วก็มีความเคารพนับถือกับตัว หลวงพ่ออีด้วยนะครับวัดสัตหีบก็จัดงานวันครบรอบวันมรณภาพของท่านอยู่ก็จะมีทุกปีนะครับ
สำหรับตรงนี้ก็คือวิหารหลวงพ่ออี ประชาชนส่วนมากก็มาสักการะมาปิดทองหลวงพ่ออี
คนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นใครบ้างคะ
ก็ประชาชนทั่วไป
ค่ะ
แล้วก็ทหารเรือทั่วประเทศเลย
อืม
ก็มาสักการะหลวงพ่ออีถ้ามาสัตหีบก็มาไหว้หลวงพ่ออี
ค่ะ
สมัยรัชกาลที่ห้านะครับก็ได้มีการปรับปรุงพัฒนากำลังทางเรือ ได้ทรงมีพระประสงค์แล้วก็มอบหมายให้ทางกรมทหารเรือได้ไปจัดหาเรือนะครับยังต่างประเทศนะครับ แต่ที่ชัดเจนมากที่สุดของการพัฒนาด้านฐานเรือก็คือทรงได้พระราชทานที่ดินพระราชวังเดิมให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนในเรือนะครับแล้วก็ทรงเสด็จมาเปิดด้วยพระองค์เอง
ต่อมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน สยามได้มีการปรับปรุงทหารเรือตามอย่างแบบตะวันตก โดยในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์หรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งทรงสำเร็จวิชาการทหารเรือจากประเทศอังกฤษ ทรงได้รับพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งกรมทหารอย่างถาวรขึ้นที่บางพระทำให้หน่วยทหารเรือตามชายฝั่งทะเลตะวันออกเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
และการเริ่มก่อสร้างฐานทัพเรือสัตหีบนะคะก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินประพาสทางทะเลด้วยเรือพระที่นั่งมหาจักรีลำที่หนึ่งค่ะได้เสด็จมาประทับที่อ่าวสัตหีบและในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะก็ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้สงวนที่ดินบริเวณสัตหีบเอาไว้และให้มีการออกเอกสารเพื่อที่จะกำหนดขอบเขตพื้นที่ที่ต้องการสงวนไว้ค่ะและห้ามมิให้นายทะเบียนที่ดินออกโฉนดหรือเอกสารสิทธิ์ใบเหยียบย่ำหรือเอกสารในการซื้อขายแลกเปลี่ยนใดๆค่ะ
ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสนาธิการทหารเรือในขณะนั้นได้ทรงนำกองเรือตอร์ปิโดออกไปฝึกยิงตอร์ปิโดที่อ่าวสัตหีบทรงเห็นพื้นที่และมีพระประสงค์จะใช้พื้นที่บริเวณแหลมเทียนเพื่อทำโรงทดลองตอร์ปิโดหลังจากนั้นจึงได้ทูลเกล้าขอพระราชทานพื้นที่ที่รัชกาลที่หกทรงกันไว้เพื่อจัดตั้งเป็นฐานทัพพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระราชทานที่ดินให้เพราะเป็นพระราชดำริเดิมอยู่แล้ว
บริเวณนี้มันก็จะมีเรื่องเล่าว่า กลายเป็นตำนานท้องถิ่นนะคะว่า มีตากันนะที่ว่ามี เป็นผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในเขตอ่าวอ่าวตากันหรือว่าอ่าวดงตาลซึ่งก็มี คำเล่าลือในในยุคหลังว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีคาถาอาคม
ตามตำนานเล่ากันว่าตากันเป็นศิษย์ผู้พี่ของหลวงพ่ออีเป็นผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าสามารถสะกดเรือสร้างอุปสรรคการสัญจรทางน้ำได้วันหนึ่งตากันไปสะกดเรือรบของกองทัพเรือเข้าเรื่องถึงพระกันกรมหลวงชุมพรจึงเกิดการประลองคาถาอาคมแต่ต่อมาก็คุ้นเคยกันเป็นเหตุให้ชาวสัตหีบกับทหารเรือรักกันเหมือนพี่น้อง อาจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดมเคยกล่าวถึงตำนานนี้ว่าแม้จะเต็มไปด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่สะท้อนถึงความเป็นนักเลงที่มีอิทธิพลที่บ้านสัตหีบในช่วงเวลานั้น ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของภาคตะวันออก
การก่อสร้างฐานทัพเรือในช่วงเวลานั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของสัตหีบก็เป็นป่าดงดิบค่ะ มีเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆนะคะที่อยู่ที่นั่น และก็ยังเต็มไปด้วยไข้ป่ามาลาเรียนะคะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จึงได้ขอพระบรมราชานุญาตให้ราษฎรได้เข้ามาอยู่อาศัยเพื่อที่จะช่วยบุกเบิกพื้นที่ค่ะ และเริ่มมีการก่อสร้างสิ่งต่างๆนะคะ โดยได้ก่อตั้งกองโยธาสัตหีบเพื่อที่จะดูแลงานก่อสร้างค่ะ และควบคุมแรงงานนักโทษนะคะในการบุกเบิกป่า
เสด็จเตี่ยหรือพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่เราเรียกกันว่าองค์บิดาของฐานเรือไทย ย้อนกลับไปเนี่ยในช่วงต้นนะครับจนถึงเกือบจะปลายของ ยุคของรัชกาลที่ห้าฐานเรือหรือผู้ปฏิบัติงานในเรือเนี่ยสำคัญสำคัญส่วนใหญ่ก็ จะเป็นต่างชาติโดยเฉพาะชาวเดนมาร์กหรือฮอลันดาทรงตั้งปณิธานที่จะพัฒนาฐานเรือไทยหรือฐานเรือสยามให้มีองค์ความรู้ที่จะมาทดแทนชาวต่างชาติที่ปฏิบัติงานในเรือ เริ่มต้นตั้งแต่ทรงจัดตั้งโรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาหลักสูตรหรือการศึกษาอะไรต่างๆทรงวางรากฐานในเรื่องของยุทธศาสตร์ของทหารเรือไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทูลขอพระราชทานที่ดินก่อตั้งฐานทัพเรือสัตหีบการเสนอโครงการในเรื่องของการจัดหาเครื่องบินสำหรับใช้ในกองทัพเรือซึ่งผลจากอดีตนั้นนะปัจจุบันกองทัพเรือก็ยังคงใช้กระแสพระราชดำรัสที่ทรงมีให้หรือแนวทางที่พระองค์ปฏิบัติเป็นตัวอย่างนำไปสู่การพัฒนาที่จะเป็นไปตามที่พระองค์ได้ ได้ตั้งปณิธานไว้
ถือว่าเป็นที่ยึดมั่นของข้าราชการกองทัพเรือทุกคนแล้วกันนะพี่น้องประชาชนก็ในพื้นที่ก็เป็นภรรยาเป็นครอบครัวก็มีความนับถือตามกันมาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเพราะงั้นที่นี่สัตหีบจะควบคู่กันครับเสด็จเตี่ยกับหลวงปู่อีก็จะเป็นสิ่งที่ชาวสัตหีบเคารพนับถือคู่กันนะครับ
ในบทบาทหนึ่งที่ท่านนอกจากจะเป็นทหารแล้วเนี่ยท่านยังเป็นหมอพรทำให้ทุกคนเนี่ยศรัทธาในตัวพระองค์ท่านแล้วก็มีความน่านับถือน่าเคารพแล้วขอพรก็มักจะได้ด้วยค่ะ
การก่อสร้างฐานทัพเรือนะคะเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะคะเมื่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สิ้นพระชนม์พลเรือโทพระยาราชวังสรรหรือศรีกมลนาวินเสนาธิการทหารเรือคนต่อมาได้เข้ามาสืบสารงานต่อจนเสร็จไปส่วนหนึ่งนะคะปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม จึงได้มีการประกาศชื่อเป็นสถานฝึกสัตหีบค่ะ หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ หนึ่งปีถัดมาค่ะในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเปลี่ยนชื่อจากกรมทหารเรือเป็นกองทัพเรือนะคะซึ่งในยุคนั้นนะคะก็ได้มีการเสริมความแข็งแรงของกองทัพเรือเพิ่มมากขึ้นค่ะมีการสั่งต่อเรือจากอิตาลีและญี่ปุ่นหลายลำนะคะและมีการสร้างอู่ต่อเรือใหม่เพื่อที่จะรองรับจำนวนเรือที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะส่วนที่ฐานทัพเรือสัตหีบนะคะพลเรือเอกหลวงสินธุสงครามชัยหรือว่าสินกมลนาวินนะคะก็ได้มีการก่อสร้างฐานทัพเรืออย่างจริงจังและมีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆค่ะซึ่งนั่นก็เป็นยุคที่กองทัพเรือมีความเฟื่องฟูเป็นอย่างมากค่ะ
ฐานทัพเรือสัตหีบเนี่ย ก็จะมาถึงจุดรุ่งเรืองสุดๆมากๆเนี่ยครับก็คือหลังปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และหลังจากนั้นเนี่ยหลวงพิบูลสงครามขึ้นมาซึ่งต่อมาก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยครับก็มีการเพิ่มงบประมาณทหารให้ค่อนข้างมากนะครับทหารเรือก็ได้งบประมาณเนี่ยจำนวนมาก ตอนนั้นก็จะมีทั้งเขาเรียกว่าเรือดำน้ำนะครับเรือรบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยจะมีสองแห่งที่ไปนะครับคือที่ญี่ปุ่นกับที่อิตาลีแต่หลักๆเลยที่เรารู้จักกันดีในเวลาต่อมาก็คือเรือหลวงธนบุรีกับเรือหลวงศรีอยุธยานะครับ
แต่ต่อมานะคะก็เริ่มมีความขัดแย้งระหว่างทหารบกและทหารเรือค่ะจนกระทั่งนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงบทบาทอำนาจและสถานะของกองทัพเรือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะนั่นก็คือเหตุการณ์กบฏวังหลวงและกบฏแมนฮัตตันค่ะ
เราพูดได้ว่าในยุคนั้นเนี่ยกองทัพเรือกับกองทัพบกเนี่ยแสนยานุภาพเนี่ยมีดุลอำนาจที่เขาเรียกว่าค่อนข้างสมดุลกันไม่มีใครเด่นไปกว่าใครจนมากมายนะฮะแล้วเหตุการณ์มันก็คือมาถึงว่าเมื่อเกิด รัฐประหารเมื่อ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือกลายเป็นว่าเป็นพลเรือตรีฐานคำฮิรันเนี่ยนะครับกับพลเรือตรีหลวงสังวรยุทธกิจเนี่ยสองคนนายฐานเรือคนสำคัญของคณะราษฎรเนี่ยเป็นคนคุ้มครองแล้วก็พาอาจารย์ปรีดีเนี่ยไปหลบอยู่ที่สัตหีบที่ฐานทัพเรือสัตหีบ หลังจากโดนรัฐประหาร ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง อาจารย์ปรีดีเนี่ยกลับมาเพื่อชิงอำนาจคืนตอนนั้นก็คือท่านมาตั้งฐานเขาเรียกว่าก่อการนะครับเพื่อที่จะชิงอำนาจที่วัดพระแก้วเมื่อพ่ายแพ้เนี่ยนะคนแพ้ก็ถูกเรียกว่ากบฏนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ถูกนิยามว่าตอนนั้นเนี่ยว่าเป็นกบฏวังหลวง และทหารเรือรู้สึกว่าการรัฐประหารการพ่ายแพ้เมื่อตอนกบฏวังหลวงเนี่ยมันก็ยังรู้สึกว่าคาใจอยู่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีกสองปีเนี่ยมันก็มีการพัฒนาการไปสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นที่มาของการจับตัวจอมพลป.นายกรัฐมนตรีเป็นตัวประกันนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะฮะที่เราเรียกกันก็คือกบฏแมนฮัตตัน ตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยมันมีพิธีรับมอบเรือขุดสันดอนนะฮะชื่อว่าเรือแมนฮัตตันนะฮะที่ท่าราชวรดิต ปรากฏว่าตอนนั้นนาวาตรีมนัสจารุภาเนี่ยก็บุกเข้าไปชิงตัวจอมพลป.มาเป็นตัวประกันแล้วก็ลงเรือเล็กเนี่ยเพื่อที่จะไปกักตัวท่านไว้ที่เรือหลวงศรีอยุธยานะครับที่จอดรอไว้แล้วที่แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้เอง ผู้ก่อการนำโดยหลักๆสองคนนะฮะก็คือนาวาตรีมนัสจารุภานะครับกับนาวาเอกอานนท์ปุณฑริกาภานะฮะสองคนก็ถือว่าเป็นหัวหน้าผู้ก่อการ สองท่านนี้เนี่ยเชื่อมโยงอย่างหนึ่งก็คือเบื้องหลังเนี่ยก็คือมีการปรึกษากับพลเรือตรีฐานขำหิรัญ กองนาวิกโยธินตอนนั้นเนี่ยก็จะร่วมมือกันด้วยแผนเดิมก็คือต้องการอะไรนะฮะก็คือหลังจากจับจอมพลตัวเป็นตัวประกันแล้วใช่ไหมฮะก็จะมีการนำเรือหลวงศรีอยุธยาเนี่ยล่องลงไปที่บางนาแต่ปรากฏว่ามันมีการผิดแผนนิดหนึ่งสะพานพุทธไม่สามารถเปิดได้ ข้ามวันตอนอรุณรุ่งเนี่ยนะฮะมันก็เริ่มมีการปะทะกันแล้วตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าทางฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ต่อรองอะไรในแถลงการหนึ่งเนี่ยก็มึงกับพูดกึ่งๆเหมือนกับว่าก็อยากให้จอมพลป.เนี่ยเขาเรียกว่าเสียสละก็เริ่มมีการยิงกันแล้วนะฮะจากฝั่งพระนครเนี่ยก็จะมีปืนเนี่ยยิงเข้ามาแล้วก็เริ่มมีเครื่องบินรบเนี่ยมาลาดตระเวนนะฮะก็เริ่มมีการทิ้งระเบิดนะครับ การทิ้งระเบิดเนี่ยทิ้งอย่างหนักเนี่ยและสุดท้ายเนี่ยมันทำให้เรือหลวงศรีอยุธยาเนี่ยมันล่ม และขณะที่กำลังอับปางเนี่ยแหละนะครับก็คือจอมพลป.ตอนนั้นเนี่ยต้องกระโดดลงน้ำ เพราะฉะนั้นในเย็นวันนั้นเนี่ยหลังจากที่จอมพลป.สามารถที่จะหนีมาขึ้นที่กองบัญชาการฐานเรือทางฝั่งธนบุรีนี่แล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ทางหลวงสินธุสงครามชัยกับหลวงนาวาวิจิตรเนี่ยก็สื่อสารไปถึงรัฐบาลโอเคก็ยอมที่จะนำจอมพลป.เนี่ย กลับไปที่วังปารุษนะซึ่งตอนนั้นเป็นฐานทัพของทางฝั่งรัฐบาล
จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้รัฐบาลเห็นว่ากองทัพเรือมีศักยภาพมากเพียงพอที่จะล้มรัฐบาลได้และทำให้เกิดความชอบธรรมที่จะลดทอนบทบาทของกองทัพเรือ กองทัพเรือจึงถูกจำกัดกำลังคน สถานที่ตั้ง สถานที่ฝึกปฏิบัติการ ตลอดจนลดจำนวนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ส่วนกองทัพบก กองทัพอากาศ และกรมตำรวจ สามารถขยายแสนยานุภาพได้อย่างเต็มที่ และมีบทบาททางการเมืองอย่างเห็นได้ชัดนับตั้งแต่นั้นมา ส่วนฐานทัพเรือสัตหีบ ซึ่งตอนนั้นเป็นมณฑลทหารเรือที่สอง ก็ได้ถูกลดบทบาทลง เป็นสถานีทหารเรือสัตหีบ
หลังจากนั้นเนี่ยหน่วยงานกองทัพเรือต่างๆเนี่ยมันก็ถูกย้ายออกไปปากน้ำแล้วก็ไปอยู่ที่ สัตหีบอย่างถาวรนะคะแล้วก็เลยพูดกันแบบไม่เป็นทางการว่าไม่เอากำลังพลน่ะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการปฏิวัติของสยามเลยก็ได้มาอยู่ใกล้อยู่ตรงข้ามกับ พระบรมมหาราชวัง
เป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปีนะคะ ตั้งแต่เริ่มก่อร่างฐานทัพ จากชื่อเดิมคือสถานฝึกสัตหีบ สู่สถานีทหารเรือสัตหีบนะคะ จนในที่สุดปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็ได้รับการเปลี่ยนชื่อเป็นฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ ตั้งแต่นั้นมาสัตหีบก็ถือว่าเป็นเมืองแห่งฐานทัพเรืออย่างเป็นทางการมาจนถึงปัจจุบันค่ะ อีกทั้งยังเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาเมืองนะคะ และเป็นหน่วยงานราชการที่มีความผูกพันกับวัดชุมชนและผู้คนในพื้นที่อย่างแนบแน่นอีกด้วยค่ะ
ถ้ามองในเรื่องของ ความเจริญนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่กองทัพก็พามาด้วย นะครับพาทั้งความเจริญทางวัตถุทั้งตัวบุคคลก็เข้ามาพื้นที่ของอำเภอสัตหีบเองซึ่งก็ติดกับสนามบินนะครับมีสาธารณูปโภคที่สำคัญเยอะสถานที่ท่องเที่ยวก็ดีนะครับซึ่งทางกองทัพเรือเองก็ส่วนใหญ่ในพื้นที่ถ้าเป็นการท่องเที่ยวทางทะเลเนี่ยนะครับทางชายหาดเนี่ย จะอยู่ในเขตทหารเรือทั้งหมด
ข้างหลังนี่ก็คือนี่รูปครอบครัวใช่ไหมพี่หน่อย
ใช่ค่ะอันนี้สามีพี่ค่ะ
อืม ค่ะก็คือ
อันนี้ลูกชายลูกตอนค่ะ
ค่ะ สามีนี่คือเป็นทหารเรือด้วย
เป็นทหารเรือค่ะลูกชายก็ตอนนี้เอ่อเรือเอกค่ะ
ค่ะ
เป็นผบ.เรือปากใบ ส่วนลูกสาวก็เป็นทหารเรือเหมือนกันค่ะ ค่ะ ยศเรือเอกแล้วค่ะ
ค่ะ เออคือไม่แปลกใจเลยที่นี่ถ้าสมมติว่ามาแล้วมันจะเจอครอบครัวที่เป็นทหารเรือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะอะไร
<laughs> รักทหารเรือ
<laughs> เออทำไมทำไมคนที่นี่ถึงแบบผูกพันกับทหารเรือ
<laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าคืออย่างพี่ค้าขายเนี่ยนะคะ ลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม่ชาวบ้านก็ทหารเรือเนี่ยแหละค่ะ ก็มีความผูกพันแล้วก็รุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็มีเพื่อนเป็นทหารเรือ ผู้คนเดินไปทางไหนเนี่ยมันมีแต่คนแต่งเครื่องแบบอะถ้าไม่ใช่ เอ่อประชาชนอะไรเงี้ยนะคะเขาก็ใส่เครื่องแบบอะค่ะมันเห็นมาตั้งแต่เด็กๆอะ
ก็เหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วนะจริงๆแล้วคนสัตหีบที่เหลือเนี่ยน้อยเต็มทีแล้วน่าจะเป็นคนเกือบทุกภาคนะครับที่มาอยู่ในพื้นที่
ทหารเรือเองมีความสัมพันธ์ผูกพันยังไงบ้างกับวัดนี้
อยู่ใกล้นะก็คอย
ค่ะ
คอยอุปถัมภ์นะครับ
ค่ะ
เมื่อสองปีที่แล้วก็ หน่วยงานของทหารเรือก็มาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเป็นต้น
ค่ะ
สัตหีบมันก็เป็นชุมชนขนาดใหญ่เป็นชุมชนของทหารเรือ นะมันไม่ใช่แค่เป็นหน่วยทหารเรือที่แบบไปประจำการอยู่ตามภูมิภาคต่างๆแล้วแต่มันเป็นฐานทัพเรือขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็สมดังประสงค์ของรัชกาลที่หกท่านที่ท่านวางไว้แล้วก็กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วยที่ว่าจะใช้พื้นที่บริเวณนี้ซึ่งควรจะต้องสงวนรักษามันเป็น safe zone ของกองทัพเรือไทยและเป็น safe zone ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการวางยุทธศาสตร์ในการที่แบบจะรับมือกับปัญหาในภูมิภาค เพราะนั้นมันเป็นจุดที่สะดวกที่สุดสำหรับกองทัพเรือแล้วก็ทหารเรือแล้วก็กองเรือต่างๆที่จะออกไปสู่น่านน้ำที่จะมีความสำคัญต่อภูมิภาคด้วยแล้วก็กับภายในประเทศด้วยนะคะ คือทหารเรือก็เป็นหัวใจมาตั้งแต่ในอดีตแล้วนะคะ
คนที่มาเริ่มรับราชการตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าสี่สิบกว่าปีที่เขาอยู่สัตหีบเนี่ยคนที่เขารู้จักทั้งหมดอยู่ที่อำเภอสัตหีบ ปัจจุบันนะครับทุกคนที่มารับราชการทหารเรือเนี่ยหลังจากเกษียณอายุราชการแล้วไม่ค่อยได้กลับส่วนใหญ่จะอยู่สัตหีบ ผมเชื่อเลยว่าอันนี้แหละครับคือความผูกพันของชาวสัตหีบ
เก็บเรื่องราว และผู้คน วันนี้ จะรา สู่เรา